ครับสวัสดี FC สุภูสุคนครับมื้อนี้หลอดมีรายการบั้งไฟวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งนะครับ บ้านย่อนะครับตำบลย่ออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับผมมามาเบิ่งรายการบั้งไฟนะครับมีบั้งไฟ สี่สิบสอง บั้งนะครับมืออื่นนะครับสองฐานหรือสามฐานจุดนี่แหละไปเบิ่งกันเอานะครับผมมาบั้งที่หนึ่งชอบมะขามหวานนะครับบั้งที่สองท็อปเจริญบั้งที่สามดอกฟ้า ดงสะแบงนะครับบั้งที่สี่นะครับบ้านสวนจิรายุนะครับบั้งที่ห้าเพชรน้ำค้างนะบั้งที่หกเพชรแสนแก้วนะครับเจ็ดวังสันติสุขแปดเจนจิลาเก้าเทพพนมสิบนครเสาสูงสิบเอ็ดสายลมหนึ่งหกแปดนะครับสิบสองคนทางหลวงบวกโคตรสมบัติกุ๊บนะครับสิบสามชอมมะขามหวานสอง สิบสี่ดอกไม้เงินแห่งการเวลานะครับสิบห้าสามเสียสั่งลุยนะครับสิบหกเพื่อเธอหนึ่งนะครับสิบเจ็ดนิสิตสุลานะครับสิบแปดเจนจิลาสองนะครับสิบเก้ากะรอกน้อย ยี่สิบเพชรอุบลนะครับยี่สิบเอ็ดเพชรอริยานะครับยี่สิบสองสราชวงศ์ยี่สิบสามดอกไม้เงินหนึ่ง ยี่สิบสี่ดอกไม้เงินสอง ยี่สิบห้านายกสั่งลุยยี่สิบหกน้องหมวยยี่สิบเจ็ดดอกไม้แห่งการเวลาสองนะครับ ยี่สิบแปดแอดเทวดายี่สิบเก้าอายซื้อมาร์กนะครับบูมีมาร์กเด้อ บ้างที่สามสิบเพื่อเธอสองนะครับสามสิบเอ็ดเพื่อเธอสามนะครับ สามสิบสองขวัญใจหมู่แปดนะครับสามสิบสามดอกไม้เงินสามนะครับบวกผ่านป่านะครับสามสิบสี่น้องอลินดานะครับสามห้าเพื่อเธอสี่ สามหกเขยบานยอสามเจ็ดนายกสั่งลุยสอง สามแปดเทพอุดรสามเก้าน้องหมวยสอง สี่สิบ ท่อสถานฝ่าของฝากจากเครื่องในนะครับสี่สิบเอ็ดกาแฟสี่สิบดีกรีสี่สิบสองนายกก่ายสร้างลุยตุลาการโดย กะทิลอยฟ้าบวกไพ่ดำหน่อยเสียงสวรรค์บวกกิโลหน่อยสิบไพ่ดำบวกพยเคนรูปรอนะครับบวก เน็ตรูปรอกลัวนะครับบวกตาหวานหล่อมากๆนะครับบวกพยเสแดงม่องตำนะครับผมนะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันกับทีมงานกรรมการคุณภาพนะครับกะทิลอยฟ้าส่วนความชอบส่วนตัวของหลอด FC ก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับติ๊กสีแดงๆเป็นความชอบส่วนตัวทางสูงนะครับบริเกี่ยวข่ายไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับหลอดหมักบานสวนจิรายุนะครับ บังที่หนึ่งบังที่สองหมักเพชรแสนแก้วบังที่สามหมักวังสันติสุขบอไหลวังสีไหลไผ่บังที่สี่หมักกระรอกหน่อยบังที่หาราคาใดก็เอาบอยู่สราชวงศ์ขึ้นได้รุ่นหมวกอย่างเดียวนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ